เรื่องฝากเล่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้รับฟังมาจากเพื่อนอีกทีนะคะ บูมเล่าให้ฟังว่า เมื่อช่วงกลางปีก่อน มันไปติดโรคยอดฮิตมาค่ะ ใช่เลยค่ะ โควิด สิบเก้า เกมโอเวอร์ตอนเข้าซีซั่นสาม นั่นก็เลยทำให้ต้องมีการเก็บผ้าเก็บผ่อน ย้ายตัวเองเข้าอะคาเดมี่ พื้นที่กักตัว โชคดีที่บูมมันทำประกันโควิดเอาไว้ และหาโรงพยาบาลได้โดยง่าย ก็เลยไม่ได้ไปโรงพยาบาลสนาม โรงพยาบาลที่บูมไปจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในย่านกลางกรุง ซึ่งขออนุญาตไม่บอกพิกัดนะคะ พอรถมารับก็มีการตรวจซ้ำอีกหนึ่งรอบ ซึ่งแน่นอนว่ายังคงขึ้นสองขีดอย่างชัดเจน เมื่อมาถึงทางโรงพยาบาลก็เตรียมห้องไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ห้องที่บูมได้เป็นห้องเดี่ยวพิเศษ ภายในห้องมีของใช้ครบครัน ไม่ว่าจะตู้เย็น ไมโครเวฟ ห้องนงห้องน้ำ ครบสมบูรณ์พร้อมอยู่ ความเป็นห้องเดี่ยวพิเศษนั้น เลยทำให้พื้นที่ภายในห้องค่อนข้างกว้าง โปร่ง ดูสะอาดตา เรียกว่าเหมือนมานอนโรงแรมไม่ผิดเลยค่ะ ด้านในสุดของห้องบูม จะเป็นหน้าต่างกระจกบานใหญ่ ที่สามารถมองเห็นวิวด้านนอกได้ แต่มันแปลกตรงที่ ตอนที่มองไปยังฝั่งหน้าต่าง จู่ๆผ้าม่านมันก็สะบัดขึ้นมาเอง เหมือนมีใครไปสะบัดมัน ตอนนั้นบูมก็มองอยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็ไม่เห็นว่ามีอะไร และคิดว่าอาจจะเป็นแรงลมทำให้ผ้าม่านขยับก็ได้ เมื่อมองชมห้องเสร็จ บูมก็จัดการสร้างอาณาเขตทันที วางของใช้ วางเสื้อผ้า ตั้งโน้ตบุ๊ก คือ สิบสี่ วันนี้ สบายตัวแน่นอน เพราะว่ามันโหลดแอปดูหนังไว้อย่างเต็มที่เลย และสมัคร วี ไอ พี ไว้พร้อม บูมเล่าต่อว่า เมื่อเข้าโรงพยาบาลมารักษาโควิด สิ่งที่บูมสังเกตได้นั้นก็คือ แพทย์จะโฟกัสเรื่องปอดเป็นอันดับแรก เขาคอยเช็คว่า ในแต่ละวันเชื้อลงปอดไหม ถ้าลงมันกินไปมากน้อยแค่ไหน เร็วขึ้นหรือว่าช้าลง แล้วคนไข้มีอาการแทรกซ้อนอะไรบ้าง แต่ในตอนนั้นจะได้แค่ยารักษาตามอาการ ไอก็กินยาแก้ไอ เป็นไข้ก็เอาพาราไป ท้องเสียก็เอาคาร์บอน ไม่ก็น้ำเกลือเกลือแร่มากิน และโชคอย่างดีที่บูมมันเป็นคนที่ไม่มีโรคประจำตัว แถมยังเป็นคนชอบวิ่ง ชอบออกกำลังกาย ชอบเข้าฟิตเนสอยู่แล้ว เลยอาการไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ ในทุกๆวันที่นอกจากหมอจะมาตรวจอาการ เอาอาหาร เอาน้ำมาให้ บูมก็จะใช้เวลาไปกับการนอน ดูหนัง แล้วก็ออกกำลังกาย บูมเล่าว่า ด้วยความที่บูมเป็นคนนอนดึกเป็นประจำอยู่แล้ว และบวกกับตอนนี้ เป็นตอนที่ต้องพักอยู่คนเดียว ก็ยิ่งทำให้บูมนอนดึกเข้าไปใหญ่ ตีสาม ตีสี่ ก็ยังดูซีรีส์อยู่เลย และค่อยมานอนตอนเช้าเอา แต่ทว่าในช่วงสองสามคืนแรก ในช่วงที่บูมกำลังนอนดูหนังอยู่นั้น บูมมักจะได้ยินเสียงคนเดิน เสียงนี้มักจะเดินวนไปวนมาอยู่แถวหน้าห้องของบูม และเสียงนั้นมักจะมาเป็นเวลานั้น คือช่วงตอนเที่ยงคืนจนถึงตีสอง บูมนอนฟังเสียงเดินไปเรื่อยๆ ก็ยังนึกเอะใจอยู่ว่า ใครมันมาเดินดึกๆดื่นๆวะเนี่ย ใจก็อยากจะลุกไปเปิดประตูดู แต่ว่าก็ไม่สามารถทำได้ เพราะตัวเองถูกกักตัวกักบริเวณอยู่ เนื่องจากเป็นโควิด เช้ามาเมื่อพยาบาลมาตรวจอาการ ความดันและก็ส่งอาหารให้ บูมก็ได้ถามกับคุณพยาบาลขึ้นว่า พี่พี่ที่นี่มันมีผีหรือเปล่าอะ พอพี่พยาบาลได้ฟังก็เงียบไปเล็กน้อย ก่อนที่จะหัวเราะแห้งๆขึ้นมา และบอกบูมว่า ที่นี่มันก็มีเกิด แก่ เจ็บ และก็ตาย มันก็น่าจะมีแหละค่ะ แต่พี่ทำงานมาตั้งสิบปีแล้วนะ พี่ยังไม่เคยเจออะไรเลยอะ พอบูมได้ฟังก็ใจชื้นขึ้นมาเยอะ ก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างปกติสุข แต่ทันทีที่พระอาทิตย์ตกดินเท่านั้น บูมกลับรู้สึกว่ามันยิ่งดูวังเวงชอบกล ในค่ำคืนที่สี่ บูมก็ยังใช้ชีวิตหมดไปกับการออกกำลังกายและการดูหนังผ่านแอปหนังที่ได้สมัคร วี ไอ พี ไว้ แน่นอนว่าคืนนี้เอง บูมก็ยังคงได้ยินเสียงเดินหน้าห้องอีกเช่นเคย แต่ด้วยความที่บูมได้ยินมาแล้วก็หลายคืน เลยทำให้บูมค่อนข้างที่จะเริ่มเคยชินกับมัน แถมอีกอย่างมันอาจจะเป็นเสียงเดินของแพทย์ก็ได้ เลยทำให้บูมไม่ค่อยได้ให้ความสนใจเท่าไหร่นัก ในค่ำคืนนี้ บูมก็ยังใช้เวลาในช่วงหัวค่ำไปจนถึงดึกดื่นไปกับการดูหนัง แน่นอนว่าคืนนี้ก็ยังคงมีเสียงเดินวนไปวนมาให้ได้ยินเช่นเคย แต่เมื่อเริ่มเข้าตีสองกว่าๆในขณะที่กำลังดูซีรีส์จู่ๆบูมก็ได้ยินเสียงน้ำในห้องน้ำไหล มันเหมือนว่ามีคนไปเปิดก๊อก บูมค่อนข้างมั่นใจว่า ตอนที่ไปอาบน้ำช่วงหนึ่งทุ่มก็ได้ปิดน้ำเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นความมั่นใจที่ห้าสิบห้าสิบ เพราะตัวบูมเองก็เป็นคนที่ขี้ลืมคนหนึ่ง มันก็อาจจะเป็นตัวเองก็ได้ที่ลืมปิดน้ำ แต่เมื่อบูมเดินเข้าไปดู กลับปรากฏว่า พื้นแห้งสนิท อ่างล้างหน้าก็แห้ง บูมเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ แต่ลึกๆก็ยังคิดเข้าข้างตัวเองอยู่ว่า เฮ้ย คงจะหูฝาดไปเองมั้งกู ทว่าเสียงเปิดปิดก๊อกน้ำนี้ก็ยังคงดังอยู่เรื่อยๆ ดังจนบูมเริ่มรำคาญ จนต้องหาหูฟังมาใส่ เพื่อตัดเสียงรบกวนจากภายนอกและดูหนังต่อ จนเมื่อเข้าตีสี่บูมก็ว่าจะนอนแล้วเลยลองถอดหูฟังออก ปรากฏว่าไม่มีเสียงเปิดปิดน้ำแล้วเช่นกัน จึงได้นอนหลับอย่างสงบสุข ในทุกๆวันบูมมักจะได้ยินเสียงรบกวนพวกนี้เสมอ ทั้งเสียงเดินหน้าห้อง เสียงเปิดปิดน้ำ แต่บูมก็ค่อนข้างเป็นคนใจสู้ เพราะเชื่อว่ามันก็แค่เสียง มันก็ไม่ได้มาทำอะไรเราสักหน่อย เสียงดังก็แค่ใส่หูฟังแทน แค่นั้นก็ไม่ได้ยินแล้ว บูมทนอยู่อย่างนี้มาเรื่อยๆ จนเข้าคืนที่สิบเอ็ด มันเหลืออีกแค่สี่คืนเท่านั้น ก็จะได้กลับบ้านแล้ว แต่ทว่าในคืนนี้ ในขณะที่บูมกำลังนอนดูอยู่นั้น เออ ดูซีรีส์นะคะ สายตาก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง จากส่วนสูง คงไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซน เธอเป็นคนผิวขาว ผมยาว ตรงสีดำ เธอใส่เสื้อและกางเกงที่เหมือนกับบูมใส่ นั่นคือชุดผู้ป่วยของทางโรงพยาบาล มองมองดูก็น่ารักน่าเอ็นดู บูมวางแท็บเล็ตลง และตั้งใจว่าจะถามเขาว่ามีอะไรจะให้ช่วยไหม แต่ก็ดันนึกได้ว่า เฮ้ย มันอยู่ในห้องคนเดียวนี่ และเพิ่งล็อกประตูไป แล้วผู้หญิงคนนี้เขาจะเข้ามาได้ยังไงวะ ไม่มีทาง แต่ในขณะที่กำลังตัดสินใจ และอ้าปากถาม ว่าผู้หญิงคนนี้ต้องการอะไร จู่ๆผู้หญิงคนนี้ก็ค่อยๆเอียงคอไปมา ซ้ายที ขวาที และก็ค่อยๆยกมือขึ้น เผยให้เห็นว่าในกำมือนั้นมีเศษแก้วชิ้นใหญ่อยู่ชิ้นหนึ่ง บูมเห็นแบบนั้นก็รีบดันตัวเองขึ้นด้วยความกลัว แต่สิ่งที่เหนือความคาดหมายที่เกิดขึ้น นั้นก็คือ ผู้หญิงคนนั้นเอามือที่ถือเศษแก้วอยู่ มาจ่อที่คอของตัวเอง แล้วก็ค่อยๆบรรจงกรีดลึกเข้าไปที่คอ แผลที่เวอะหวะและเลือดที่พุ่งออกมาอย่างไม่ขาดสายทำให้บูมจะเป็นบ้าตายอยู่แล้ว แล้วยังไม่พอ ผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงเอียงคอไป เอียงคอมา เอียงคอที เลือดก็พุ่งที ด้วยความกลัวสุดขีด บูมทำได้แค่ ดึงผ้าห่มมาคลุมโปง ในใจก็ภาวนา ขอให้ไม่ถูกดึงผ้าห่มออก คืนนั้น บูมยังพอมีบุญเก่าเหลืออยู่บ้าง เนื่องจากไม่ถูกดึงผ้าห่มออก และไม่ถูกหลอกไปมากกว่านี้ แต่ในสถานการณ์ในตอนนั้น บูมบอกว่ามันกดดันไม่แพ้กัน เพราะในขณะที่อยู่ในผ้าห่ม บูมได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะ มันคือเสียงหัวเราะที่โคตรสะใจ เสียงทั้งดัง ทั้งก้องอยู่ในห้อง สลับกลับมาดังอยู่ที่ข้างหูบูม เป็นแบบนี้เรื่อยๆเมื่อพระอาทิตย์เริ่มขึ้น เสียงนี้ก็หายไป ค่อยๆเบาลง เบาลง และเงียบสนิท พอบูมค่อยๆโผล่ออกมาจากผ้าห่ม ก็ไม่เจอใครแล้ว พอบูมตั้งสติได้ ก็เริ่มลุกขึ้นมาเก็บข้าวของทันที พอพยาบาลเข้ามา ก็เห็นบูมเก็บของเรียบร้อย เหมือนคนจะย้ายออก เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นบูมเลยเล่าเรื่องราวที่เจอเมื่อคืนให้ฟัง และก็ถามกลับไปกับพยาบาลว่า เออ หากต้องการจะย้ายห้องสามารถทำได้เลยไหมคะ หรือว่าย้ายไปโรงพยาบาลอื่นก็ได้ เออ หรือโรงพยาบาลสนามก็ได้นะ เพราะว่าตอนเนี้ย เออ บูมไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ไหวจริงๆ แล้วบูมก็ยังถามเผื่ออีกว่า ถ้าหากให้ดีเลยนะ จะให้ไปกักตัวที่บ้านก็ได้ เออ แล้วก็ยังต้องไปกักตัวอยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวบูมไปกักตัวอยู่ที่บ้านก็ได้นะ ขอให้ออกก่อนกำหนด ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วได้ไหมคะ แต่ทางพยาบาลก็ไม่รับปาก แค่ขอไปถามผู้บริหารก่อน และจะโทรกลับมาแจ้งบูมอีกที และเมื่อทางพยาบาลโทรกลับมาแจ้งว่าสามารถกลับไปกักตัวที่บ้านได้ แต่ต้องแจ้งอาการผ่านทางไลน์ทุกวัน บูมก็รีบออกจากห้องนั้นทันที และได้ไปเดินเรื่องต่างๆให้เสร็จก่อนจะกลับบ้าน เมื่อกลับมาถึงบ้าน บูมกลับรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น และได้มานั่งแชทคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มไลน์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในช่วงที่เป็นโควิดกัน บูมเลยเล่าถึงเรื่องราวที่เจอทั้งหมดให้เพื่อนฟัง แต่พอฟังจบเพื่อนในกลุ่มที่ชื่อ เอ ก็ได้บอกว่าเขารู้เรื่องราวที่น่าจะเป็นต้นตอของเรื่องนี้ เอเล่าว่าเขามีญาติที่เป็นผู้ใหญ่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ที่บูมไปพัก ก่อนหน้านี้ในช่วงแรกๆ เคยมีการฆ่าตัวตายเกิดขึ้น เพราะคนยังไม่เข้าใจในโรคโควิดมากพอ ในช่วงแรกๆ เคยมีผู้ป่วยหญิงคนหนึ่งมาพักรักษาตัวที่นี่ แต่เดิมที่ผู้ป่วยมีภาวะซึมเศร้าอยู่แล้ว ทางโรงพยาบาลก็พยายามดูแลอย่างเต็มที่ และควบคู่กับการดูแลปัญหาทางสุขภาพจิตไปด้วย แต่อาจจะเป็นเพราะความอย่างที่ไม่เข้าใจในโรค บวกกับสภาวะซึมเศร้า แพนิค และเป็น พี ที เอส ดี หรือโรคเครียดตามมา ทำให้เขาเลือกจบชีวิตตัวเองด้วยความตาย โดยการเอาแก้วน้ำที่อยู่ในห้องพักมาทำให้ตกแตก แล้วก็กรีดเข้าไปที่คอตัวเองเพื่อจบชีวิต แต่ปกติก็ไม่ค่อยมีใครได้เจอผู้หญิงคนนี้ แต่สำหรับบูมนั้นอาจจะเป็นช่วงดวงตก ร่างกายอ่อนแอ เลยอาจจะทำให้เจอเธอ ก็เป็นได้ ชบาแก้วขอขอบคุณ เพจ ตุ๊กติ๊ก ดุกดิก ปิ๊กเมืองผีด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้ชบาแก้วนำเรื่องราวเหล่านี้มาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ชบาแก้วด้วยนะคะ มารอฟัง อี พี ต่อไปในเรื่องฝากเล่าค่ะ ขอบคุณค่ะ